มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วหนึ่งข่าวดีมาอีกแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่วงข่าวดีครีเอเตอร์นะครับผมนะผมจะไปหาข่าวไปหาข้อมูลที่ดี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 มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเป็น EP EP ไปนะครับผมนะ EP นี่ครับผมบ่รอช้าคือเก่า ผมได้คำยืนยัน ผมได้คำยืนยันมาอีกหนึ่งเสียงครับพี่น้องเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นเขียนเข้ามาแบบคำยืนยันนี่มันโอเคมากๆเลยครับพี่น้องไม่ใช่ว่าแบ่งพี่แบ่งน้องเบิ่งเอามาแจกพี่แจกน้องเบิ่งให้เบิ่งไว้นำกันให้เฮ็ดไปนำกันจะได้มีกำลังใจไว้นำกันเนาะพี่น้องเนาะ คำยืนยันนี่นะครับผมนะมาจากพี่วิทยาพิมพ์รักษาครับพี่น้องขออนุญาตพี่วิทยาพิมพ์รักษาแล้วก็ขอบคุณขอบอกขอบใจพี่วิทยาพิมพ์รักษานะครับเด้อที่เอาข้อมูลที่ดีมาแบ่งปันพี่มาแบ่งปันน้องผมก็เอามาบอกต่อผมก็เอามาแชร์ต่อให้พี่ให้น้องได้ฮู้ไปนำกันหลากหลายขึ้นไปนะครับเนาะพี่วิทยานะครับผมพิมพ์รักษานะครับพี่น้องนะเพิ่นได้พิมพ์เม่นมาบอกผมว่า ผมยืนยันอีกหนึ่งเสียงครับเพิ่งผ่านโฆษณาเรียวมาได้2 อาทิตย์ ใช้เสียงมาตลอดทั้งเสียงกระแสต่างๆถ้าไม่มีการแจ้งเตือนไม่ได้ลบเลยผ่านมาทั้งเรียวทั้งสตรีมตอนนี้ก็สร้างรายได้จากเรียวได้ปกติ ได้พี่น้อง เป็นจังได้เป็นจังได้เป็นจังได้ไผสิว่าจังไดก็ตามเด้อพี่น้องเด้อผมจะบอกให้ว่า ถ้าใส่เสียงกระแสนะครับผมที่มันบ่มีลิขสิทธิ์มันก็ใส่ได้แล้วนะครับผมถ้าเพจ Facebook บ่ได้แจ้งมาว่ามันผิดนั่นนี่โน่นเฮาบ่จำเป็นต้องไปลบเฮาบ่จำเป็นต้องไปลบไปหยังเลยนะพี่น้องนะ ข้อดีของเสียงกระแสมีหยังแหน่ผมสิบอกพี่น้องสู่ฟังเด้อข้อดีของเสียงกระแส1มันจะเฮ็ดให้เฮาได้ยอดวิวหลาย ไวนะพี่น้อง2มันจะเฮ็ดให้เฮาได้ผู้ติดตามไวนะครับผม3มันจะเฮ็ดให้เฮาช่องเฮามีการมองเห็นที่เพิ่มขึ้นมียอด engagement ที่เพิ่มขึ้นมียอดทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่มขึ้นไวขึ้นครับพี่น้องเพราะฉะนั้นผมบอกให้ครับผมเคล็ดลับของช่องใหญ่ๆที่เพิ่นเติบโตไวที่เพิ่นไปไวที่เพิ่นมาไว ก็คือเสียงกระแสนั่นแหละพี่น้องให้ไปหาใส่เด้อ ผมไปลบคลิปออกลบคลิปล้านวิว6 2 ล้าน3 ล้านวิว เพราะว่ามันเป็นเสียงกระแสผมไปลบมาหลายคลิปแล้ว แต่ผมสิกลับมาใส่คือกันนั่นแหละพี่น้องผมสิบอกข่าวดีให้ถ้าพี่น้องผู้ใดบ่กล้าใส่มาใส่ตามผมผมสิพาใส่เอง พี่น้องคนใดบ่กล้าใส่มาใส่ตามผมนะผมสิพาใส่เองผมจะกลับมาใส่แล้วเพราะว่าหยังเพราะว่าช่องผมมันเงียบลงนะครับผมนะ แต่ก่อนผมได้ผู้ติดตามหมื่นละพันก็ได้สูงสุดหมื่นละหมื่นผมก็ได้มาแล้วได้ผู้ติดตามนะแต่ว่าผมลบเสียงกระแสออกเบิด ผู้ติดตามหมื่นละพันปกติสิมันเฉลี่ยอยู่หมื่นละพันหมื่นละพัน2,000แต่ว่าตอนนี้ถึงหมื่นละ30 10คน2คน3คน5คนแบบนี้ มัน รู้สึกว่ามันจะบ่เติบโตจักเทื่อนะเมื่อขอกลับไปใส่ดีกว่านะครับผมนะเครื่องมือเรียวได้บ่ได้ผมบ่ได้สนใจแล้วตอนนี้เพราะว่าผมได้เครื่องมือ stream แล้วผมสามารถหากินกับ stream ได้แล้วเครื่องมือเรียวได้บ่ได้สร้างมันผมบ่ฮู้ซ่าแล้วนะครับผมเนาะพี่น้องหลายๆคนก็อย่ามองข้ามครับผมได้เครื่องมือ stream มาแล้วก็เฮ็ดให้มันสุดเฮ็ดให้มันดังลงคลิปหลายๆคือจังลงคลิปเรียวนะเฮ็ดคลิปลง stream หลายๆคือจังเฮ็ดคลิปเรียวนะ เป็นหยังมันสิบ่ได้เห็นบ่เฮ็ดคลิปลงคลิปเรียวคลิปปังก็ยังมีเฮ็ดคลิปลงคลิป stream เป็นหยังมันสิบ่มีคลิปปังพี่น้องเอาไปคิดเบิ่งเด้อผมฝากไว้แต่ก็ขอบคุณนะครับผมพี่ วิทยาพิมพ์รักษานะครับผมที่แชร์ข้อมูลเอาข้อมูลดีๆมาแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องนะครับผมนะผมขออนุญาตเอามาบอกพี่บอกน้องต่อขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมที่อยู่รับฟังกันมาฮอดตอนนี้ขอให้พี่น้องโชคดีขอให้พี่น้องโชคหมานขอให้ได้ไปนำกันครับผมสู้ๆครับผมเอาแนวทางไปปฏิบัติไปลองใส่เบิ่งเด้อ สวัสดีครับ